สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงิน เขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชื่อเรื่องว่าภาวะผู้นำยามวิกฤต สถานการณ์วิกฤตสงครามอย่างนี้ใครเป็นรัฐบาลหนักก็ไม่เท่าเครียด หนักไม่ใช่หนักที่ต้องไปรบกับใคร หากแต่ว่าทุกผลกระทบที่เกิดขึ้น มันไปกระแทกชีวิตเศรษฐกิจสังคม จนเกิดภาวะทุกประชาชนทั่วหน้า และทุกประชาชนนี่แหละ คือทุกร่วมใจคนเป็นนายกทำให้ต้องเครียด เห็นนายกประยุทธ์แต่ละวันงกงกงกในแต่ละเรื่อง ในแต่ละปัญหา ในแต่ละความต้องการของตัณหามนุษย์ ไม่อยากบอกว่าสงสาร แต่ขอบอกว่าเห็นใจด้วยเข้าใจ ในความรู้สึกลึกๆผมแอบดีใจว่าโชคดีของบ้านเมืองที่สถานการณ์อย่างนี้ได้คนอย่างพลเอกประยุทธ์มาคัดท้ายประเทศ ลำพังยูเครน รัสเซียจะว่าไปเนื้อแท้ปัญหาอยู่ในวงจำกัด โลกไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ ที่มันเดือดร้อนไปทั่วทั้งโลกรวมทั้งไทยก็ตรงสหรัฐและ อี ยู วางตำแหน่งยูเครนเป็นร่างทรงของเขานี่แหละ เมื่อรัสเซียตบหน้าสั่งสอนยูเครน สหรัฐและ อี ยู จึงทึกทักว่าตบหน้าเขาประมาณนั้น อี ยู คนใกล้บ้านรัสเซียน่ะไม่เท่าไรหรอก แต่สหรัฐคนบ้านไกลซึ่งเหลรัสเซียอยู่แล้วนั่นแหละ อ้างเป็นผู้พิทักษ์โลกจะเช็คบิลรัสเซียให้ได้ ปัญหามันจึงบานปลาย จากสองคนทะเลาะกันลามเป็นปัญหาเศรษฐกิจ การค้า การเงิน การเมือง ระหว่างขั้วตะวันตก สหรัฐบวกพันธมิตรยุโรป กับขั้วตะวันออก รัสเซียบวกจีน บวกอินเดีย สะเทือนไปทั้งโลก สงครามโลกครั้งที่สามก็หวั่นไปถึงขั้นนั้นแล้ว สหรัฐพยายามจะให้ประเทศต่างๆ แบ่งขั้วเลือกข้าง กรณีอย่างนี้ อย่างความอิหลักอิเหลือให้บ้านเล็กเมืองน้อยมากทีเดียว รวมทั้งไทย รัสเซียก็ญาติสนิท สหรัฐก็มหามิตรประเทศ ทั้งสองล้วนเป็นญาติเป็นมิตรที่แสนดีต่อกันมายาวนาน เมื่อสองฝ่ายทะเลาะกันจะให้ไทยเราซึ่งสนิทสนมรักใคร่ทั้งสองฝ่ายเลือกเข้าข้างไปอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มิใช่วิสัยไทยจะทำกับญาติกับมิตร ไทยที่เป็นได้กับทุกฝ่ายคือศาลาพักใจ ใครทุกข์ใครเจ็บใครไข้ ใครมีปัญหาอะไร ขาดเหลือเฟื่อฝายอะไร ทุกฝ่ายต้องออกปากได้พึ่งพิงได้ นี่แหละคือธรรมชาติที่เป็นไทยและไทยเป็น ชาติมหาอำนาจทั้งหลายไม่ว่าสหรัฐ รัสเซีย จีน เขาก็เข้าใจธรรมชาติที่เป็นเช่นนี้มาตลอดของไทย เขาจึงไม่คาดคั้นมั่นตายเอากับไทย ตามต้องการเขาไปทุกเรื่อง อย่างที่ประชุมสหประชาชาติ มีข้อเรียกร้องให้รัสเซียยุติการสู้รบและถอนทหารออกจากยูเครน เรียกว่าประณามรัสเซียที่บุกยูเครนประมาณนั้น เรื่องสิทธิในอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน มันเป็นหลักการสากลของสหประชาชาติอยู่แล้ว เมื่อให้ประเทศสมาชิกโหวตในฐานะไทยเป็นสมาชิกก็เป็นความชอบธรรมที่โหวตเห็นชอบเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ชาติ อันเป็นส่วนใหญ่ ทั้งรัสเซียสหรัฐก็เข้าใจเรื่อง ยู เอ็น เป็นเรื่องของหลักการร่วม ไม่สะท้อนทางปฏิบัติ เฉพาะตัวเฉพาะประเทศ และทราบข่าวกันแล้วใช่ไหม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคม นายกประยุทธ์และรัฐมนตรีต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัย จะเดินทางไปประชุมสุดยอดพิเศษของสหรัฐอเมริกากับสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนที่กรุงวอชิงตันตามคำเชิญของประธานาธิบดีโจไบเดน ไม่ใช่มีเรื่องยูเครนรัสเซียและปุ๊บปั๊บเชิญกลุ่มประเทศอาเซียนมาทำนองเชิญไปบีบให้เลือกข้างอย่างที่มีบางคนพูดทำเนียบขาวเขาแถลงเชิญเรื่องนี้มาก่อนแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ในวาระเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีแห่งการสถาปนาสัมพันธการทูตระหว่างสหรัฐและอาเซียนและไทยทั้งในฐานะกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งในฐานะมหามิตรครั้งหนึ่งตอนสงครามมหาเอเชียบูรพาไทยเคยประกาศสงครามกับสหรัฐเสียด้วยซ้ำ แต่เมื่อญี่ปุ่นแพ้ไทยกลับชนะสงครามนั่นก็เพราะมหามิตรสหรัฐช่วยเหลือและนี่เมื่อมหามิตรให้เกียรติเชิญผู้นำประเทศไทยในฐานะอาเซียนไปร่วมประชุมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ สี่สิบห้า ปีสหรัฐอาเซียนนับเป็นเรื่องน่ายินดีและควรกระตือรือร้นอย่างยิ่งที่จะเดินทางไปร่วมตามคำเชิญที่วอชิงตัน พวกคิดหยุมหยิมพวกมองยาวไม่เลยหนวดมดรู้จักรักชาติแบบวางเฉยเสียบ้างก็ได้การรู้จักมารยาททางสังคมการรู้ว่าการอยู่ร่วมบนฐานอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนควรจะประพฤติปฏิบัติและวางตนแบบไหนผู้มีคุณสมบัติผู้ดีน่าจะเข้าใจมิใช่หรือ น่าเกลียดมากที่ใครจะยกเรื่องยูเครนรัสเซียไปสรุปรวมกับที่สหรัฐเชิญกลุ่มประเทศอาเซียนซึ่งมีไทยด้วยไปประชุมที่วอชิงตันว่าเรียกบริวารไปรับคำสั่งและนี่สมมุติว่ารัสเซียเชิญผู้นำไทยไปประชุมในวาระเฉลิมฉลองสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียไทยอะไรสักอย่างแน่นอนนายกต้องยินดีไปร่วมประชุมตามคำเชิญคนไทยต้องรู้ว่าที่ไทยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นนักล่าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสอังกฤษส่วนหนึ่งนั้นไม่เพราะพระเจ้าชานิโคลัสที่สองแห่งรัสเซียดอกหรือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จโดยรถไฟจากกรุงเบอร์ลินถึงกรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าซาร์เสด็จมารับที่สถานีรถไฟทั้งสองพระองค์ประทับรถพระที่นั่งไปสู่พระราชวังปีเตอร์ฮอฟซึ่งจัดเป็นที่ประทับในการเสวยพระกระยาหารค่ำในวันที่สี่กรกฎาคม สมเด็จพระปิยมหาราชทรงถือโอกาสปรับทุกข์ถึงการรุกรานของมหาอำนาจจากยุโรปในเช้าวันรุ่งขึ้นพระเจ้าซาร์จึงจัดให้มีการฉายพระรูปร่วมกันที่พระราชวังปีเตอร์ฮอฟอีกทั้งยังทรงรับสั่งให้ราชสำนักรัสเซียนำภาพที่คิงจุฬาลงกรณ์จากสยามประทับคู่กับพระเจ้าซาร์แห่งรัสเซียส่งไปยังหนังสือพิมพ์ที่ออกในเมืองหลวงของทุกประเทศในยุโรปทุกฉบับทั้งยังทรงเขียนคำอธิบายภาพด้วยพระองค์เองว่าสยามเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาหาใช่ประเทศล้าหลังซึ่งมหาประเทศจะเอาอาศัยเป็นมูลเหตุเข้ายึดครองมิได้แล้ววงเล็บไว้โรมบุญนาคนี่ส่วนหนึ่งแห่งรากเหง้าดำรงชาติไทยในส่วนสัมพันธ์บุตรญาติบุตรมิตรระหว่างไทยกับสหรัฐและรัสเซียมีห่วงสร้อยร้อยรัดประวัติถึง มิรู้คลายประมาณนั้น ฉะนั้นจะรุ่นใหม่รุ่นเก่าหรือไม่มีรุ่นก็ตามควรศึกษาหาความรู้การมองโลกประมวลความเพื่อการอยู่ร่วมโลกร่วมสังคมแบบอารยชาติที่รู้จักแยกแยะแล้วบริหารการวางตัววางตนให้ถูกต้องเหมาะสมจะเป็นคุณทั้งเขาทั้งเราสถานเดียวการเป็นรัฐบาลเป็นนายกน่ะมันเป็นไม่ยากหรอกที่ยากคือเป็นแล้วทำประโยชน์อะไรให้สังคมชาติและประชาชนอยู่รอดอยู่สุขตามการตามฐานานุรูปอันควรต่างหาก ปลายมีนานายกนิราชร้างห่างเคหาหรือถือว่าถูกโฉลกเหมือนฟ้าดินจัดสรรไปจากประเทศ มีคนอื่นรักษาการแทนในตำแหน่งนายกชั่วคราวนั่นเท่ากับว่าพ้นจากเก้าอี้นายกไปแล้วแล้วกลับมารับเมษาเยือนเป็นนิวประยุทธ์พฤหัสบดีแห่งความเป็นใหญ่ประทับทุกอย่างปรับเปลี่ยนร้ายเวียนเป็นดีทีนี้ละเมิง หนึ่งพฤศจิกาหกสี่นายกไปร่วมประชุม World Leader Summit ที่กลาสโกว์สกอตแลนด์ สหราชอาณาจักรในการสนทนากับประธานาธิบดีโจไบเดนนายกได้เชิญโจไบเดนมางานเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพพฤศจิกายนนี้มิใช่หรือท่านไปคราวนี้อย่าลืม confirm ละกัน นี่เป็นเรื่องราวที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่สิบเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่ว่าตอนคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเนี่ยครับคงยังไม่ได้รับการยืนยันจากทางด้านกัมพูชานะครับสมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นประธานอาเซียนในปีนี้ล่าสุดนั้นออกมาประกาศนะครับว่าจะมีการเลื่อนการประชุมร่วมระหว่างสหรัฐอเมริกากับอาเซียนเนื่องจากว่ามีบรรดาผู้นำบางประเทศนั้นยังไม่ confirm ว่าจะไปร่วมในการประชุมครั้งนี้ได้หรือว่ายังติดภารกิจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะไปประชุมร่วมกับสหรัฐอเมริกาดังนั้นเนี่ยภารกิจการไปประชุมร่วมกับสหรัฐอเมริกาที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้ข้างต้นนั้นเป็นอันว่าเวลานี้เนี่ยครับเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดนะครับอาจจะต้องรอสถานการณ์คลี่คลายจากสถานการณ์สงครามในส่วนของยูเครนรัสเซียด้วยหรือไม่อันนั้นไม่ทราบได้ก็คงต้องรอประธานอาเซียนอย่างทางด้านสมเด็จฮุนเซนนะครับซึ่งจะนำพากัมพูชาไปอย่างไรนะครับแล้วก็นำพาสมาชิกอาเซียนไปอย่างไรนั่นคือเป็นสิ่งที่ผู้นำของอาเซียนทุกคนก็จะให้ความเคารพกับประธานอาเซียนในแต่ละรอบปีซึ่งปีนี้ก็มีกัมพูชาทำหน้าที่ดังนั้นก็รอการ confirm หรือว่ารอการยืนยันอีกครั้งจากทางด้านกัมพูชานั่นจะเป็นเรื่องของการดีที่สุดแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ เราเองนั้นเป็นมิตรกับทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจากทั้งฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือทั้งฝั่งฝั่งรัสเซียดังนั้นเนี่ยการวางตัวจึงเป็นสิ่งสำคัญในสถานการณ์ล่อแหลมแบบนี้ครับ